สำหรับน้องๆที่จบใหม่นะคะ หรือเพื่อนๆนักบัญชีที่ เอ๊ะ ฉันอยู่บริษัทบัญชีที่เป็นภาษาไทยมานานๆวันนี้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์งาน พนักงานบัญชีทรัพย์สินแต่เป็นบริษัท worldwide จ้าเขาใช้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยหรือมากมาย เขาจะมีศัพท์คำว่า Fixed Asset แล้วพอน้องๆนะคะ เข้ามาสัมภาษณ์หรือเพื่อนๆเข้าไปสัมภาษณ์ อะไร fix คือวางอยู่เฉยๆ หรือยังไงนะ หรือว่ายังไงยังไง วันนี้นะคะจะมาอธิบายคำว่า Fixed Asset ให้ฟัง So today I will อธิบายนะคะว่า Fixed Asset คืออะไร Fixed Asset นะคะมันคือทรัพย์สินของกิจการ ที่มันไป present อยู่ในงบดุล อะไรวะครูมันเริ่มงงแล้ว ต้องบอกว่าเวลาที่เราสร้างบริษัทขึ้นมานะคะ นอกจากเงินสดที่เรามีเงินฝากธนาคาร พันธบัตรหุ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อที่ดินอาคาร หรือใดๆ เข้ามาใช้ในกิจการ ตัวนี้เขาเรียกว่า Fixed Asset ในภาษาอังกฤษ แล้วเวลาที่เกิดค่าใช้จ่ายขึ้น เราอ่ะไม่จำเป็นต้องบันทึกค่าใช้จ่ายทั้งจำนวน เรามีสิทธิ์ที่จะเอาค่าใช้จ่ายตัวนั้นอ่ะค่อยๆทยอยรับรู้ทำไมต้องค่อยๆทยอยรับรู้ เพราะในบางครั้งอ่ะปีแรกที่คุณทำกิจการ หรือมีการลงทุนเครื่องจักรใดๆเนี่ย โอ้โหลงทุนมา 12 ล้าน แต่ปรากฏว่ายังขายไม่ได้เลย กลายเป็นว่างบการเงินของคุณขาดทุน อ่ะหนึ่งภาพรวมดูไม่ดีสองเราควรจะได้ใช้สิทธิภาษีที่ดีที่นานกว่านั้น ไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่ปีเดียวแล้วก็ยกเป็นผลขาดทุนสะสมไป forever อย่างนั้นไม่ใช่ ถูกปะดังนั้นนะคะเรื่องของ Fixed Asset เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่คุณต้องวิเคราะห์ให้ดีๆว่า เอ๊ะ อันนี้เข้าข่ายจะเป็นทรัพย์สินของกิจการหรือเปล่า ข้อ 2 อันนี้เข้าข่ายจะต้องนับอายุการใช้งานกี่ปี ซึ่งปกติประเทศไทยก็มักจะนิยมใช้อายุการใช้งานที่กรมสรรพากรท่านกำหนดไว้ เพราะมันง่ายไม่ต้องไป adjust ตอนทำงบตอนสิ้นปีใช่ไหมคะ เนี่ยคือความรู้ภาพรวมหลักๆของตัวของ Fixed Asset ก็คือทรัพย์สินของกิจการ แต่วันนี้ถ้าคุณไปสัมภาษณ์งาน เขาถามคุณบอกว่าhey you if you have been done about the fixed asset part before if I ask you about the process that should be occur while you getting the new fixed asset อ้าวอะไร หมายถึงว่าถ้าวันนี้คุณรับสินค้าชิ้นใหม่ขึ้นมาหนึ่งสินทรัพย์ ขอโทษค่ะ สินทรัพย์ชิ้นใหม่ขึ้นมาหนึ่งชิ้น เป็น fixed asset หนึ่งชิ้นนะคะ หรือมันจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายเลยนะ เช่นสมมติวันนี้ฉันซื้อคอมพิวเตอร์อ่ะคอมพิวเตอร์จะเป็นทรัพย์สิน เพราะว่ามันจะใช้งานได้เกินกว่า 1 ปีอ่ะอันนี้เราอาจจะ declare ว่ามันคือทรัพย์สิน แต่ถ้าเกิดวันนี้เราจ่ายค่า license ค่า license นะ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ตัวนี้ใช้ได้ เป็นสัญญา continue 3 ปี ไอ้ยะ เอ้ยมันก็เกินอายุนะ แต่ค่า license คือยังไงนะ ยังมันจะเป็น Fixed Asset หรือเปล่า ขายได้ไหมนะ หรือว่าตัดทิ้งไปเลย บางอย่างนะคะ เนี่ยมันคือการวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ถ้าฉันรับ Fixed Asset ใหม่เนี่ย ตัว สินทรัพย์ชิ้นนั้นเนี่ยมัน ตีความหมายเป็นทรัพย์สินที่ไป turn เป็นเงินสดกลับคืนมาได้เป็น Fixed Asset หรือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เรา pay ออกไปเพื่อใช้ทรัพย์สินชิ้นนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ just relax ค่ะ คิดง่ายๆว่าถ้าวันนี้ทรัพย์ตัวนี้เข้ามามีอายุใช้งานมากกว่า 1 ปี แล้ววันที่มันหมดอายุการใช้งานเนี่ยมันมีมูลค่าซากหรือเอาไปขายได้ขายทิ้งได้อย่างเงี้ย เข้าเนี้ยมันจะเป็นเข้าข่ายเงื่อนไขขั้นต้นในการที่มันจะไปเป็น Fixed Asset เงื่อนไขท่านถัดมาก็คือต้องดูว่าทรัพย์สินชิ้นนี้มันเป็นลักษณะของทรัพย์สินอะไร เช่น ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ คอมพิวเตอร์ ใช่ป่ะ เพราะว่ากรมสรรพากรท่านก็จะมีจำแนกว่าอ่ะถ้าเป็นที่ดินอาคารฉันให้ 20 ปีนะ ที่จะแบบค่อยๆตัดทยอย คิดค่าเป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนของคุณนะคะ อันนี้อาจจะพูดภาษาบัญชีหนักหน่อยนะ เพราะว่าต้องการให้น้องๆที่ทำบัญชีอยู่เข้าใจ get แล้วก็ jump out of the box ออกมาเลยว่าฉันสามารถที่จะแบบ go to global ได้ เราจะเป็นนายเหนือเงิน เราจะเป็นแบบทำงาน worldwide ได้ อย่าไปกลัวว่าเอ้ฉันอยู่บริษัทไทยมานานเราเรียนรู้ได้ เชื่อพี่ แล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเราดูแล้วว่าเออมันจะอยู่ใน category ไหนเขาใช้คำว่า category ก็คือแบ่งประเภท หรืออยู่ใน type ไหน บางที่ก็เรียกว่า type ไหนใช่ไหม เราก็บอกว่าเออเนี่ยมันก็จะอยู่ใน type นี้ แล้วเราก็คิดค่าเสื่อมมัน ซึ่งจะใช้คำว่า depreciation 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 นะคะ sometimes มันนะคะพูดเอ๊ะอย่างเงี้ยจะ count ค่าเสื่อมยังไง ฮัลโหล ไทยคำอังกฤษคำ แล้วปังกว่าปะ How I can count the depreciation? How many year we should count it? สมมตินะ เออ มันก็จะทำให้การ interview ของเราก็คือการสัมภาษณ์ของเรา หรือความมั่นใจในการที่เราจะไปสัมภาษณ์งาน หรือหางานใหม่ หรือการแบบต้องไป jump in ในตำแหน่งใหม่ๆเนี่ย มั่นใจเพิ่มขึ้น แล้วเราก็เรียนรู้จากหน้างาน เอ้ย วิธีกระทบยอดอะไรยังไงนะ หลังจากที่เรา cap ตัวของ type ได้แล้วค่ะ อีกส่วนหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ การที่เราเอามันจ้ำเข้าไปในงบของเรานั่นเอง วิธีบันทึกบัญชีอ่ะเราก็บันทึกว่าเดบิตอะไร สินทรัพย์อยู่ด้านเดบิตใช่ไหมก็เดบิตทรัพย์สินตัวนั้นที่ที่ดินอาคารอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ ตู้โต๊ะเตียง แต่ว่าการที่เราบันทึกเข้าไปนั้นอ่ะเราจะต้องใส่รหัสทรัพย์สินด้วย the code of the fixed asset, the fixed asset number. Sometimes เขาจะเรียก transaction number ใด ๆ ก็คือการที่บนทรัพย์สินตัวนั้นน่ะเราสามารถ track มันได้ เราสามารถรู้ได้ว่าเนี้ยมันตัวโค้ดนี้มันอยู่ที่ไหน เวลาที่สมมุติประจำปีเราต้องมี annual count ก็คือการไปตรวจนับว่า เฮ้ย ฉันซื้อเฟอร์นิเจอร์มา 10 ตัว มันยังอยู่ตรงนั้นไหม ฉันคือซื้อคอมพิวเตอร์มา 50 เครื่อง มันยังอยู่ไหม เราก็จะต้องมี tracking เพราะฉะนั้นในระบบที่คุณบันทึกอะค่ะ ไม่ว่าถ้าระบบมันเป็นแบบระบบไทยๆทั่วไป คุณก็ควรมีตาราง Excel มาเก็บว่า เอ้ย สินทรัพย์ชิ้นนี้ที่เข้ามาแล้วอะคุณใส่รหัสมันยังไง พอทำแบบนี้แล้วอ่ะมันจะช่วยให้ของไม่หาย มีการตรวจนับให้เป็นไปตามมาตรฐานที่เราทำงบการเงิน ไม่ว่าจะเป็น PAE หรือ NPAE ก็คืองบชุดใหญ่หรืองบชุดเล็กนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราบันทึกเดบิตสินทรัพย์เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะเครดิตเจ้าหนี้หรือเครดิตเงินสดก็แล้วแต่ อันนั้นก็จบแล้ว part ที่เราจะบันทึก เพราะเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะบันทึกอะไร 2 บันทึกเป็นอะไร บันทึกที่ไหน พอบันทึกเสร็จแล้วพอครบปี ถ้าสมมุติคนที่ทำงบรายปี เขาก็จะทำการคิดค่าเสื่อมราคา ถ้าสมมุติว่าคุณคิดค่าเสื่อมแบบวิธีเส้นตรงที่นิยมใช้กันมากเพราะมันง่าย และเป็นส่วนใหญ่ทรัพย์สินมันเป็น normal ทั่วไปก็จะคิดว่าเอาทุนลบซากหารอายุการใช้งานนั่นเอง อายุการใช้งานที่คุณตีค่าเป็นรายเดือนก็ได้ รายปีก็ได้นะ แต่ถ้าคุณต้องดูให้ดีนะว่าถ้าตีค่าเป็นรายปี แต่ปีนี้ฉันซื้อกลางปี เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่าเสื่อมราคามาบันทึกปีนี้ได้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ หวังว่านะ อธิบายภาพค่อยๆอย่างเงี้ย คุณจะค่อยๆ ลองฟังซ้ำๆซ้ำๆแล้วค่อยๆคิดตามว่าเออภาพมันก็คือ ฉันซื้อของตัวหนึ่งเอาเข้ามาในบริษัท คิดก่อนว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่าย หรือว่ามันจะเป็นทรัพย์ของกิจการที่วางเอาไว้ แล้วพอคิดได้แล้วปั๊บเราก็ดูว่าทรัพย์ชิ้นนี้มันควรจะตีเป็นกี่ปี ตีว่าค่อยๆเสื่อมสภาพภายในกี่ปี จากนิยามของที่กรมสรรพากรประกาศก็ได้ หรือมาตรฐานบัญชีประกาศไว้ก็ได้ จากนั้นพอตีค่าเสร็จแล้ว คุณก็บันทึกบัญชีเข้าไปในระบบ แต่อย่าลืมใส่รหัสของทรัพย์สินนั้น พอใส่รหัสของทรัพย์สินนั้นแล้วปั๊บพอสิ้นปีหรือถึงรอบคุณทำการคำนวณค่าเสื่อมราคา โดยการคิดตามวันที่มาเสื่อมราคาที่ตั้งแต่วันแรกที่อยู่บริษัทเราจนถึงวันสุดท้ายณวันที่เรากำลังปิดงบการเงินนั่นเองนะคะ แล้วพอปีใหม่เราก็เริ่มต้นใหม่เป็นงบปีหรืองบเดือนนะ อันนี้ก็เป็นภาพจบของ แล้วยังไม่จบดีคือ ถ้าวันนี้ต้องขาย Fixed Asset ล่ะ เราก็จะเอาราคาค่าเสื่อมราคาไปเทียบ compare กับราคาตลาด แล้วก็ทำขายให้ลูกค้าออกไป โดยต้องนำส่งภาษีขายด้วย เพราะเอาอะไรออกจากกิจการก็ถือว่าขายนะคะ แต่บางครั้งบอกอุ้ยมันเสื่อมสภาพมากเลย ฉันจะทำการตัดออกจากบัญชีเลย เขาเรียกว่า write off นะคะ เราก็ต้องมีภาพหรือหลักฐานยืนยันว่าของเนี้ยเสื่อมสภาพไม่สามารถใช้กับอายุการใช้งานฉันแบบ turn มันทิ้งออกจาก book ก็คือ turn ทิ้งไม่ได้มีรายได้ไม่มีอะไร ถ้ามันยังเหลือค่าเสื่อมอยู่ก็จะเป็นขาดทุนจากการล้างทรัพย์สิน หรือขาดทุนจากการขายทรัพย์สินขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังขายมันหรือว่าคุณกำลังเข็นมันออกไปทิ้งให้ซาเล้งนะคะ ก็อันนี้เป็นภาพรวมง่ายๆ วันนี้ถ้าคุณไป interview หรือคุณจะไปจอยในบริษัท global ครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ครูหมวย แบ่งปันความรู้ไปค่ะ จะได้ช่วยๆกันให้ประเทศไทย up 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 ขึ้นค่ะ